ประมาณ50 60ให้แน่สาวาสนากันว่าโอ้ยมื้อนี้คือว่าได้เรื่องเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
สาวรุ่นใหญ่เฮ็ดตาม
สาว
แม่น
สเปคกันที่หนุ่มๆขอมาได้เนาะมื้อนี้
สาวรุ่นใหญ่
ถูกใจหนุ่มๆหลายๆคนเลยแหละ
โดย
เลย
ได้สาวรุ่นใหญ่เลยเนาะ
อยากได้สาวรุ่นใหญ่ก็เอาเต็มที่มื้อนี้
แม่น
จัดให้มื้อ
เนาะ
โดย
นี้เนาะ
เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเฟซดูไลน์ทางหลังไมค์เนาะแต่ว่าเนาะเพราะว่า
โดย โดยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC สวัสนาเพื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกันกับสาวาสนาตอนเวลาบ่ายๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาทางตลาดเซโนพี่ดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไทยในตลาดเลยมื้อนี้เนาะก็เห็นสาวโสดหน้าใหม่ขึ้นมาเฮ็ดเวียกงานหรือว่าเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวในตลาดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวาสนาก็เลยมีโอกาสถ่ายทำใน ทางตลาดเซโนให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งส้มน้ำกันเลยเนาะแล้วก็สาวโสดหน้าใหม่คนนี้บ่ฮู้ว่าเป็นแม่ห้างหรือแม่ไม้หรือว่าสาวโสดหรือว่าอายุจักปียังบ่ทันได้ฮู้อยู่พ่อแม่พี่น้องชื่อเสียงเรียงนามของทางเพิ่นเนาะก็มารุ่นมาส้มกันต่อน้ำกันเพราะว่าสิได้ฮู้ได้ เห็นว่าสาวโสดคนนี้เป็นได้ไรหน้าตาได้ไรสวยงามส่ำใดก็รอรุ่นรอส้มรอจับจองหัวใจเข้ามาได้เนาะเป็นจังใดก็ขอกำลังแห่งใจก่อนฝากกดได้กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube สาวาสนาให้กำลังแห่งใจก่อนสิได้ไป สัมภาษณ์สาวโสดหน้าใหม่ให้ทาง FC สาวาสนาเบิ่งชมตลอดเนาะป่ะจากสิบ่ยายกับห้างเพิ่นกระตกลงมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้าไปทักทายสบายดีทางสาวโสดเฮากันเลยเนาะสบาย
สบายดีเด้
สบายด
ดีเด้อเนาะ
อี เนาะทาง
งามคักเนาะ
สาวเมยเองกะ กับทีมงานฮักกะเข้ามาสัมภาษณ์เอื้อเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
แม่น
ก่อนอื่นทางสาวเมยเองก็สิขออนุญาตถามชื่อเอื้อก่อนเด้อเนาะชื่อว่าจังไดเนาะเอื้อย
เจ้า ชื่อน้อย
ชื่อน้อย
เจ้า
อายุจักปีก็เอื้อย
อายุ50
อายุ50ปี
เจ้า
อันนี้ตะกี้แต่ปกติเออแม่นตะกี้50
50 ยังเจียว
30ยังเจลอันนี้คือ 50ยังเจล
แม่น อันนี้
50 ยัง
เลย
แหละที่ไปที่มาของคำว่า50ยังแจ๋วเนาะ
เจียว อ๋อ
โดยเนาะ แต่ก็คือ ปัจจุบันนี้เป็นจังไดโสดบ่หรือว่าแนวใดเอ่ย
โสดปัจจุบันนี้โสด
โอ้โสดมาได้หลายปีแล้วบ่เอ่ย
2 ปี
โสดมาได้2 ปีเป็นจังได๋สาเหตุเป็นแม่ฮ้างหรือแม่หม้าย
โดย
แม่หม้าย
อ๋อผัวเสีย
ผัวเสีย
ผู้เสียชีวิต
เจ้า
เพิ่นเสียมาได้ก็คือว่า2ปีเนาะเอ้ยเนาะ
2 ปีเจ้า
โดย
อ๋อ
แล้วก็แบบว่ามีลูกจักคนทั้งเอ่ย
2 คน
แม่ยิงหรือผู้ชาย
มีหญิงกับผู้ชาย
โอ้สับหญิงสับชายอีกได้เออเนาะ
ขู่เลยเนาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นคือสิใหญ่บ่ได้เนาะ
ใหญ่หมดแล้ว
สบายอยู่นะปัจจุบันนี้เอ้ยเฮ็ดหยังซะ
ขายปลานิล
ขายปลานิล
ไหนค้าขายปลานิล
แม่ค้าขายปลาเด้อนี่
แม่ค้าขายปลานิล
ขายในตลาดหรือว่า
<laughs>
อยู่ตลาดเซโนส่งเซโน
ขายส่งเลย อ๋อ แบบว่าส่งคู่มือลูกค้าสั่งแล้วก็
เจ้า
มาขับรถมาส่งเอง
บ่และลูก
อ๋อลูกขับให้
เจ้าขับรถบ่เป็น
อืม มีแต่ขี่เป็น
ครับ
ขี่เป็น
<laughs> ขับบ่เป็น เอ้อเนาะก็คือแบบว่าถือว่าเพิ่นโสดมาเนี่ยก็ถือว่าหลายปีเนาะ
ส่วน เลย
เจ้า
ก็ออกมาในให้ทาง น้องๆสัมภาษณ์ในมื้อนี้ก็คิดอยากเปิดใจบ่
อยากเปิดใจ
หาเนื้อคู่ว่าซั่นๆเนาะ
เนี่ยครูเจ้า
คิดว่าเนื้อคู่นี่มีสเปคไว้อยู่บ่เอ่ยอายุหับอายุผู้บ่าวนี่อายุจักปีก็
ฮะ
อายุเพราะว่านี่ยังเอาอายุเท่าไรขึ้นไป
โอ้ก็ไล่เลี่ยกันหั้นแหล้ว
ไล่เลี่ยกันประมาณ
อ๋อ 50ขึ้นไป
50 ขึ้นไปเลยเนาะ
เจ้า
เป็นไปได้ก็คือ50ขึ้น
โดย
หรือว่าลดลงก็ได้บ่เป็นหยัง
ไป
อ๋อ
แม่
ลดลงก็ได้ว่าเป็นยางคะแนนว่า
แม่แม่แม่เนาะ
ลดลงก็ได้
นั้นเนาะ
เออ
สุดแล้วแต่ผู้สิสนใจว่าซั่นซะ
โดย
โดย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  เนาะ
มาสิว่าใหญ่ขึ้นมันเพื่อนเล็กน้อยก็ขึ้นมักสาวรุ่นใหญ่เด้สะเนาะ
แม่เออลางเทื่อผู้น้อยมักผู้ใหญ่ก็มีหั้นนะ
แม่
แม่นอยู่
แม่แม่หรือว่าสิเอารุ่นแล้วแต่นะว่ายังไงคือ
แล้วแต่
เพิ่นว่าก็บ่แม่นแบบสไตล์บ่มีแบบ
บ่มีสเปคกันว่าอายุเนาะ
จะมีสเปคดอกแบบอายุแม่นบ่จำกัดอายุ
แม่นแม่น
โดย
แม่นบ่จำกัดอายุ
แต่ว่า
โดยโดย
ขอแต่เพิ่นรับเราได้แล้วก็โอเคเลยเนาะหรือว่า
เจ้าเจ้า
โดยโดย
สิใหญ่หรือว่าสิน้อยก็ตามเนาะ
เจ้า เจ้า
โดย
ขอแต่รับใน เฮาก็ได้ตอนนี้เนาะ
เจ้า
โดย
อายุเท่าใดก็ว่าง่ายๆก็บ่สำคัญดอกเนาะ
เจ้า บ่สำคัญ
เออเนาะ
คะแนนเพิ่นรับ
สำคัญที่จิตใจ
คะแนนเพิ่นรับว่าซั่นซะ
โดย
โดย
โดยโดย
ก็คิดทางเอื้อยเพิ่นก็โอเคเนาะ บัดนี้คือทางเอื้อยก็เล็งๆไว้อยู่บ่แบบว่าผู้บ่าวนี่มักทางไหนอะฝั่งลาวบ่ฝั่งไทยบ่หรือว่าต่างประเทศเพิ่น
ฟังได้ก็ได้
ทางใดก็ได้เบิดทั้ง
บ่เลือก
บ่เลือกเนาะ
บ่เลือก
เจ้า
ขอแต่เข้ามาแบบ
เจ้า
รับได้
เจ้า
โดย
โดยอ๋อก็ถือว่าโอเคนะสวัสดีเนาะ
โดย
โดย
ทางเอื้อยนี่ก็มาขายในแบบมาขายเครื่องขายของในตลาดนี่ก็หลายปีแล้วบ่
แม่นหลายปีแล้ว
อ๋อแบบมีแต่ขายปลาอย่างเดียวบ่เอ่ย
ขายปลาอย่างเดียว
ซื้อมาส่งต่อว่าคือเลี้ยงเองปะเออ
อืม
ซื้อเขา
อื
ซื้อเขาแล้วก็มาส่ง
ม
เดี๋ยวลูกค้าสั่งต่ออะไรก็ไปส่งตามห้างเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้
เป็นอาชีพของเพิ่น
แต่ละมื้อนี่เบิดหลายโลเด้อเนาะเอ้ยเนาะจักโลก็
ก็ช่วงนี้มันก็ยากยากช่วงนี้ขายเครื่องยาก
เพราะว่าปลาลาย
ยามฝนเด้
ปลาธรรมชาติบ้าน
อืม
แม่นแม่น
นอกเฮาก็หลายเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดยแม่นๆแม่นน่ะ
ช่วงนี้หันปลาลงตอดลงหลี
ก็เลยขายยาก แม่นอยู่
โดย
แล้วก็บ่มีงานเด้
โดย
อืมแม่นแม่น
บ่มีงาน
ถ้าเป็นงานดอกงานแต่งแล้วก็ซื้อมาเฮ็ดน้ำ
แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
ข้าวปุ้นอย่างเนาะ
อื
งานดองงานหยังแล้ว
ม
บัดยามแลงคือสิขายดีเนาะเอ้ย
สบาย ก็พอได้ขาย
สั่งเป็นพิเศษแบบว่า
แม่น
เป็นเฮ็ดงานจัดงานจัดหยังเป็นหนึ่งปลาหนึ่งหยังเนาะ
แม่นแม่น
แม่นปลาหนึ่งบักนาวบ่แบบนี้เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
แม่น
เอาหลักๆก็คือ
พอได้ขายอยู่ยามแลงยามนี้แหละบ่ได้
โดย
โดย
อืมได้ก็แบบว่ามันก็บ่แบบ
แม่น
ส่งมันบ่ก็บ่หลายเนาะ
บ่หลาย
โดย
สุดๆแต่คือขายจักโลสักจักร้อยโลซะเอ้ย
ก็มื้อหนึ่ง มื้อ100โลยังบ่เบิดเดี๋ยวนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่นมัน
อ๋อ
ยามนี้หั้นนะขายยาก
โดยโดยโดยแม่นละ
โดย
พอหน้าฝนเนาะปลาก็
แม่น
โดยโดย
หลายเนาะ
หน้าฝน
เออเขาเจ้าก็เลยบ่มักกินแหละเออแบบนี้นะ
แม่น มันมีปลาลงตอนลงหลีเด้แล้วก็ แบบว่าของกินหลายหั้นนะยามนี้
โดยโดยโดยก็เลยว่าทางเอื้อยสมมุติว่าทางเอื้อยเนาะแต่ครูบาเพิ่นมาฮักมามักแบบนี้อะนะแบบเพิ่นให้เอื้อยไปอยู่นำนี่คือสิไปบ่ได้บ่หรือว่าไปได้บ่
โดยโดย
ก็ยังเว้าบ่ได้ดอกเรื่องนี้
เวลาคุยกันถึกใจกะไปไปมาๆเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ยัง
คุยกันถูกใจกันก็ว่ากันตามหลังหั้นนะ
เลย
โดย
ถ้าเอ่ยเคยไปอยู่ว่าแบบเมืองไทยฝั่งไทยเคยข้ามบ่เคยข้ามเลย
บ่ บ่เคยไป
อ
คิดืว่าเอ่ยเพิ่นสิคือสิไปไปมาๆคือสิเคยหั้นนะยังบ่
ม
แม่น
เคยเนาะ
ยัง
โดยโดยโดย
บ่ได้ไป
สิเคยวันนี้ล่ะเนาะ
เคยบัดนี้แหละก็สิเคยกัน
แม่ แม่นแม่น
เออ
น่าจะเคยบัดนี้แหละ
นี่เพิ่นก็เปิดใจหาหนุ่มๆมาอันส่งปลาซอยขับรถให้บานี้เนาะหลังจากที่ว่าอาศัยลูกชายมากกับรูนานเนาะ
แม่น <laughs> แม่น
มันนี่ก็หาโชเฟอร์ส่วนตัว
หาโชเฟอร์ส่วนตัว
ผู้ใจพร้อม
แบบคือ แม่นแบบคือทางลูกทางลูกของเอื้อยนี่กะเพิ่นกะมีครอบครัวแล้วบ่
แม่นมีครอบครัวเบิดล่ะ
โอ
สร้างครอบครัวเบิดแล้วได้
้ โดยนั่นแหละทางเอื้อยเพิ่นยังอยากเปิดใจนะเพราะว่าเฮาสิ
โดย
แม่น
อาศัยลูกตลอดก็บ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
โดย
เพราะเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเด้
แม่น
โดย
ถ้าเฮามีโชเฟอร์ เองบ่หรือว่ามีคนครองใจเองนี่เดี๋ยวมันก็สิง่ายขึ้นแบบอย่างเลยเนาะ
แม่น
โดย
เออมาขับรถส่งเปาะส่งปลานำกันนี่ก็
แม่น แม่น
ถือว่าโอเคเนาะ
เจ้า
โดย
ก็อยากทางเอื้อยเพิ่นเปิดใจมานี่ก็แบบว่าอยากเปิดใจบ่แม่นว่าหาแต่คนคุยบ่เอื้อยแบบหาแบบ
ฮะ
หาคนคู่ใจคู่หักเลยคู่ชีวิตเลยหรือเปล่า
โอ้หาคู่ชีวิตเลยแล้วแหละ
อ๋อโดยโดย
ถ้าหักก็เอาแบบจริงจังเลยแหละเนาะ
แม่นแม่นฮักเอาจริงจังเลยแหละ
โดยโดยแต่บ่เอาเนาะแบบว่าเออเข้ามาแบบโอ้ลมแบบคุยซื่อบ่เนาะมีแต่เอาแบบ
แม่นแม่น
เปิดใจมานี่ก็ยอมว่าอยากได้คนที่แบบว่าภาษาเนาะ
เจ้า
เลย
อืม
สมมติว่าเปิดใจอันสมมติว่าคุยกันนี่จักเดือนเอ่ยสิตกลงเป็นแฟนดีว่าแบบ
โอ้ก็ยังบ่ฮู้แหล้วเนาะเรื่อง <laughs> แม่นต้อง
ตกลงปลงใจ ต้องคุยกันไปก่อนเนาะ
เออ
คุยกันไปก่อน
โดย
บางเทื่อสิว่าว่า2 เดือน3 เดือนก็โยกสิว่าไวดูว่าช้าโพดเนาะ
แม่น แม่น
บางเทื่ออาจสิร่วมกันว่าช่องทิศนี่ก็จะเป็นแฟนกันก็มีได้เนาะเอ้ย
ก็แม่น
ถือใจเอาเลยเนาะ
แม่นถูกใจกันแล้วก็เอาเลยมันบ่ยากดอกเรื่องนั้น
เออ แม่นแม่นช่องมาก็คือว่าอะไรเนาะของเราก็เคยผ่านประสบการณ์มาเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
เออทางเอื้อยเพิ่นก็สิหาน่าสิฮู้ดอกว่าเป็นจังใดเรื่องของ
แม่น แม่น
ครอบครัวหรือว่าคู่ชีวิตเนาะ
โดย
เจ้า
ทางเอื้อยเพิ่นก็ผ่านมาเบิดแล้วเพิ่นคือทางเอื้อยเพิ่นก็เปิดใจมานี่ก็คือเพิ่นก็สิ บ่หลอกลวงดอก
โดย
พวกเพิ่นก็รุ่นใหญ่ซำนี้แหละ
โดย
เนาะ
แบบ
เจ้า
สวัสดีเนาะ
ไปส่งปลาส่งหยังกับบ่ได้มีบ่เอ่ยทางผู้บ่าวมาแซวเล่นแซวหยัง
เจ้า บ่ อ่านผู้หยอกธรรมดาบ่อึดดอก
ผู้หยอกเล่นที่ซั่นซี่ซื่อนี่เนาะแต่ว่าหากสิคุยเป็นพิเศษแบบนั้นบ่มี
แม่นหยอกละล่า บ่มี
คือว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเอ้ยโสดบ่คือจังไดเนาะ
จักก็บ่ฮู้
เออมัน ไปได้คือบ่เห็น
ฮู้สึก
ก็บ่แปลว่าบ่ได้ไปไสหั้นนะบ่มักไปหลิ้นไปเที่ยวหั้นนะก็สิบ่มีนะเมื่อเรือนแล้วก็เข้าเรือนแล้วก็แล้ว
อืม อืม
ไปเดี๋ยวก็นอนเนาะ
แม่นแม่น
ผู้บ่าวเพิ่นว่าใช่เห็นแต่อันผู้ชายโสดคือว่าใส่แว่นแต่เบิ่งขออนุญาตอันถอดแว่นได้บ่ เออนี่แม่นเข้ามาก็จะเห็นเด็ก
ถอดแว่นก็สวยเหมือนเดิมเนาะ
ถอดแว่น
ถอดแว่นก็สวย
แม่นแม่น
ถือว่าอายุซ้ำนี่เนาะก็ยังดูดีซ้ำนี่ก็ถือว่าเพิ่นนี่ดูแลตัวเองสุดยอดเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
แม่
แบบว่ามาฟังอายุก็ถือว่าอึ้งเลยได้สวัสดี
โดยโดย
เนาะเออ
เอ้ยเพิ่นเป็นมักคนมักแต่งตัวเนาะเอ้ยเพิ่น
50 ยังแจ๋วอีหลีเนาะ
แม่น
เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
หุ่นห้อยผิวพรรณถือว่าได้เรื่องเลยแหละเนาะ
ตั้งเกิดก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อย
บ่
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ่ได้เฮ็ด
มีแต่ค้าขายอย่างเดียวเนาะโอ้
แม่น
บ่เคยเฮ็ดได้ว่าเอ้ยกระแตแต่น้อยจะใหญ่
บ่บ่เคยเฮ็ดบ่เฮ็ด
อื
อื
ม
มี
เพราะว่า
โดย
แต่ค้าขาย
มีแต่อาชีพแบบค้าขายแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นอาชีพค้าขาย
ว่า ว่าง่ายๆคือทางเอื้อยเพิ่นมักในด้านค้าขายเด้
โดย
อืมคือเฮาค้าขายเฮาแบบคันขาดมื้อหนึ่งบ่ลงมื้อหนึ่งมันก็คือว่าขาดรายได้แล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
เราต้อง
ขาดบ่ได้เดะ
แต่ข้าวน้ำ
อ๋อ
ต้องได้
ซ้ำปลาได้ซื้อกินบ่เอ่ย
ข้าวน้ำซ้ำปลาซื้อกิน
โดย ซื้อกินทุกอย่างเนาะ
โดย
เจ้า
หาเงินได้ก็ซื้อกิน
ซื้อกิน ซื้อเอาสบาย
อื
โดยบ่ต้องไปลำเมื่อยเนาะ
ม
แม่น
เออความก็ถือว่า ครอบครัวเพิ่นก็บ่ใหญ่เด้คือปัจจุบันนี้ตั้งเอื้อยอยู่เรือนอยู่ซ่านนี่ก็หลายคนบ่อยู่หรือว่าอยู่
อยู่เรือนน่ะเดี๋ยวนี้หามีแต่สามแม่ลูก
โดย อืม
ลูกชายอยู่นำลูกชายอยู่เรือนละหกเรือนเพิ่นก็มีเด้
โดยโดยโดย
อ๋อ
อยู่เรือนต่างแต่อยู่ในเรือนน่ะมีแต่สามคน
อ๋อ
ลูกสาวบ่อยู่นำ
ลูกสาวหลานแล้วก็ข้อย
อ๋อเป็น
โอ้
นะ
มีหลานแล้วเนาะ
แม่นมีหลานแล้ว
เพิ่นมีลูกมีหลานแล้วสบายเลยนะ
แม่นมีลูกมีหลานแล้ว
คือหรือว่าอันคันว่าหนุ่มได้มาอยู่นำเอื้อยเพิ่นก็ถือว่าสบายดูโอเคเลยเนาะสวัสดีเนาะ
โดยคือว่าเปิดใจในทั้งลูกกับแบบใดเอ่ยผู้อยู่
เออ
ฮะ
บ่พร้อมอยู่บ่ทั้งลูกนะ
ก็พร้อมสิเป็นหยัง
เพราะว่าขึ้นกะแล้วแต่แม่เนาะ
แม่นก็แล้วแต่แม่
สิทธิ์ของแม่
หรือว่าความสุขหั้นนะ
แม่นความสุข
โดย
ว่าง่ายๆ
ของแม่
เออช่องมากก็ว่าบ่ได้เด้เนาะของเป็นโสดมาก็ถือว่าหลายปีก็เหงาหงอยเลยเนาะ <laughs> เออ
<laughs>
สมมุติว่าง่ายๆเออเนาะหรือว่าเฮาสิแบบว่าปรึกษาหรือว่าเฮาสิเว้าหยังกันนี่ก็มันก็ยากเนาะมันบ่คือ
แม่นแม่น
คนหู้ใจ
ผัวเมียเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออผัวเมียเว้ากันเฮาสิมาปรึกษาลูกมันก็แบบหนึ่งเด้
แม่น
อืม
เลย
อันนี้เข้าไปบ่นอนก็มีแต่ผู้เดียวค่ะเนาะ
<laughs> นอนผู้เดียวเด้มื้อนี้
<laughs> เนาะ นั่นแหละคงมาน่ะก็เลยอยากเปิดใจหาเนื้อคู่เนาะ
เออ นอนผู้เดียว
แบบไรทั้งเอ้ยก็ได้เด่นนั่นเพชรลายอยู่บ่ได้เด่นอยู่บ่
แม่น ลาย
โดย
มีหลาย
โอเค
เพชรก็มีบ่เอ้ย
ๆเพชรก็มี
นี่เนาะทางเฮา
อ๋อครบสุดเรียบร้อยเนาะ
ครบสุดเรียบร้อย
แม่นทางทีมงานเฮาก็สิเอาเฟซหรือว่า LINE เอื้อยเพิ่นไปแจกหนุ่มๆเนาะ
โดย
เออ
แม่น
เจ้า
ถ้าว่าหนุ่มใดสนใจอยากมาค้าขายหรือว่าอยากมาแบบดูแลหัวใจทางเอื้อยเพิ่นก็สามารถติดต่อมาได้ทางทีมงานเฮาเนาะ
ทักทายทำความรู้จัก โดย
โดย
ทางเฮาก็สิได้เอาLINE หรือว่าเฟซเอื้อยเพิ่นไปแจกหนุ่มๆแม่น
ไม่แจกให้
แม่น
เพราะว่า
เจ้า
จะได้สวัสดิ์
มีหนุ่มๆหลายคนคอมเมนต์มาเนาะจัดอันประมาณ50 60ให้แน่สาวาสนากันว่าโอ้ยมื้อนี้คือว่าได้เรื่องเลยมื้อนี้เนาะสาวรุ่นใหญ่เฮ็ดตาม
โดย
สาว
แม่น
สเปคกันที่หนุ่มๆขอมาได้เนาะมื้อนี้
สาวรุ่นใหญ่
ถูกใจหนุ่มๆหลายๆคนเลยแหละ
โดย
ได้สาวรุ่นใหญ่เลยเนาะ
เลย อยากได้สาวรุ่นใหญ่ก็เอาเต็มที่มื้อนี้
แม่น
จัดให้มื้อ
เนาะ
โดย
นี้เนาะ
เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเฟซดูว่า LINE ทางหลังไมค์เนาะแต่ว่าเนาะเพราะว่าถ้าเฮาสิแจกแบบหน้าไมค์เลยก็ย้านแบบว่าแบบ
โดย
ได้ คัดเอาแต่ผู้ หนุ่มหล่อ <laughs> หรือว่าหนุ่มจริงใจเนาะ
<laughs> แม่
เลยจักหน้อยคันสิว่า
น
เออ
ลางเทื่อก็มีลูกมีเมียหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วเนาะสิมาทักเด่นทักหยอกว่าซั่นซี่นะ
แม่นโดยแม่นล่ะ แม่น
ก็เลยแบบว่าป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ป้องกันไว้ก่อน
เดี๋ยวสินั่นแบบเวลานั่นสิแก้ยากเวลามันเกิดขึ้นมา
โดย
แม่น
เนาะ
แม่น
แก้ยากเลย
อืม
<laughs> โดย
ทั้งไงกินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนี่ยเว้ย
ฮะกินแล้ว
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
อื กินเรียบร้อยแล้วเนาะ
คือว่าส่งปลาได้ก็กินเรียบร้อย
กินข้าวบ่หลายดอก
ลดหุ่นบ่
โอ้ตอนแรกเขาบ่กินข้าวได้
อ๋อ ว่ายังไงก็คือ
บ่อยากบ่หิวบ่เอ่ยคือว่า
รักษาสุขภาพ
อัน
บ่กิน
ลดทุน
มันสินุ่งเครื่องบ่ได้
นั่นแหละเนาะเออ
นุ่งเครื่องยากได้
โดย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 
เพิ่นยังดูแลตัวเองได้อย่างดีเนาะ
แม่น
สาววาสนาเนี่ยเฟิร์สมียังเก็บแซ่บยังกินดีเนาะ
แม่น
<laughs> ลืมก่อนหุ่นนะ
โดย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 แล้วเข้าใจทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
มาตลาดเซโน่เนี่ยมาเขาเมื่อบ่เอ่ย
มาคุมื้อ
อืม
ส่งเขาเมื่อก็เมื่อเนาะฝนตกฝนดินก็ได้มา
จัก
มาตลอด24 ชั่วโมง
อืม
เป็นรถส่งปอกส่งปลาน่ะก็เป็นรถทั้งเอื้อยเองเนาะ
แม่น
พร้อมครอบครัวไหนเนาะ
ครอบครัว
โดย อืมมันคือในตลาดเขาเจ้าค้าขายปลานิลนี่คือว่าเอาทางเอื้อยผู้เดียวเลยบ่ หรือว่าเอา
ก็มันมีประเวศนำเด้
อ๋อ
มีหลายเจ้าได้ถ้าเขาอยากสร้าง
สองเจ้าสองเจ้า
โอ้เบิดในเซโนมีช่องเจ้า
ลายบ่เขาห้องลายบ่เนี่ย
แม่น
เออ
แม่นโดย
เดี๋ยวเอาตำลัง
เว้าบ่เป็นได้
เดี๋ยวเอานำลังเนาะ
เนาะแม่น
เลย
หลังจากที่ถ่ายคลิปแล้ว
เว้าบ่เป็นข้อยนะ
หลังไมค์เนาะ
บ่ฮู้ได้บ่ฮู้ปานใด
แซ่บอย่างเดียวเนาะ
แม่นคัน
ฮู้ว่า
แซ่บอย่างเดียว
เวลาอันเพื่อนขอมาเป็นเพื่อนก็ฮับเพื่อนขึ้นเป็นอยู่บ่
ฮะ
เคยฮับอยู่บ่ทางไลน์ฮับเป็นเพื่อนจังทู่กันได้เด้
เออลายสิหับได้อยู่
โอเค
มีคนส่งมาแล้วเราก็หับเอาหั้นนะ
แม่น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 
โดย
เพราะว่าจะได้ฮู้กันว่าอันผู้ใดจากเพื่อนหนุ่มๆเคยอยากโทรเห็นหน้าเห็นหยังเนาะ
แม่น
ว่าจะกินเอ้าคือในคลิปแบบนี้ตัวจริงเป็นแนวไรเนาะเพื่อกะ
แม่น
แม่นเลย
ตัวจริงในคลิปไปก็แบบนั้นทั้งเอ้ยเพื่อนนะบ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่นแม่น อหลี
แม่น
แม่นเพราะว่า
ก็เคยพบอยู่ดอกในนี่ฮะก็เคยพบอยู่ดอกอันลมทางโทรศัพท์ในหนึ่งปัดเฮาไปพบแต่หนึ่งหั่นนะ
ขึ้นกล้องแน่นอนตอนนี้ โดย
โอ้ยเจอหลายแล้วได้เจอมา2-3คนเลย
แบบนั้นนะเอ้ย
ข้อยเจอแล้ว เอาแบบว่าเพิ่น
บ่ต้องปกบ่
เออบ่ต้องปกเลย ออกไปเบิ่งนี่โอ้ย
อย่าแล้วข่อยก็บ่เห็นแล้วติข่อยเมื่อแล้วติ
ข้อย ข้อย โทรศัพท์โอ้ยผู้นี้แล้วโอ้ยบ่ได้ดอก ก็เลือกคือกันเนาะว่าเห็นว่าก็ได้
โอ้แม่น ข่อยเมื่อเด้อว่าติดีข่อยออกมาซ้ำ
ข้อยบ่มีเวลาอยู่นำเจ้าแล้วว่า บ่ได้แล้วมาเห็นเจ้าคืออั่นบล็อกเขาบ่ได้บล็อกหลานก็เห็น มันบ่ตรงปกเคยเฮ็ดตัวเองงามแบบว่าเฮามาเบิ่งตัวจริงหั้นนะ
แม่น
แบบโอ้ยเขินกันป้าว่ะ
คือว่าเฒ่าคือเฒ่าไปเลยเนาะเอ้ยเนาะคือว่าต้องให้เห็นตัวจริงกันโลดฮับได้ในสิ่งที่เป็นเนาะ
แม่น แม่นเฮ็ด แม่นอันนี้ผัดเฮ็ดงามบัดเฮาไปเบิ่งตัวจริงผัดโอ้ย ดำบ่ บ่เอา
โดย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 ก็เข้าใจเนาะ
แล้วก็มีอยู่ว่าคนทักทายเขามาแต่เนี้ยตอนนี้ที่ยังบ่ได้เปิดใจก็มีอยู่บ่
ฮะ คนต่างทายน่ะโอ้ยมีระเบิดนะคะ
มีเนาะ
มีกับจักมันแบบจักแนวไหนเนาะเอ้ย
แบบใด
คนทั่วไปเนาะ
ว่าง่ายๆว่าง่ายๆก็คือมีแต่แบบว่ามันก็แบบใดๆมันก็บ่โอเค
แม่น ลมกันไปเรื่อยๆลมหลิ้นลมหัวไปเรื่อยๆแม่น
โดยโดย ก็ยังบ่มีความพิเศษในใจเนาะ ก็เลยตัดสินใจมาเปิดใจในมื้อนี้ก็เลยแบบหาหนุ่มใหม่
โดย
หาหนุ่ม
ก่อน
อีกอย่างหนึงแต่ทาง YouTube ฮู้นำพร้อมเนาะไอ้เทื่อผู้นั้นมาจากหม่องนั้นหม่องนี้ก็สิได้
บางเทื่อ พุงเท่านี้
แม่น
ฮู้นำกันหลายๆก็ให้มั่นใจกว่าเนาะ
แม่นแม่น แม่น
แม่นบางเทื่อเนื้อคู่ของมันทางซ้ายนี่เนาะ
แม่น
โดย
โดยอ่ะจ้ะทางเฮาก็ทางสวัสดิ์สิมีหยังเรียนถามเพิ่น
ก็บ่ได้มีอย่างไรกันแต่ก็มีแต่อันที่เอาเพชรเอาลายเมื่อแจกให้ทางนมๆเนาะ
อืม
โดย
ทางเอ้ยเพิ่นก็สิพาเมื่อสวรรค์บ่เอ้ย
แม่น
เพราะว่าจะได้เมื่อนเช็คเบิ่งลูกค้าส่งปลาอีกในมื้ออื่นอีกเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
สมมติว่าลูกค้าสั่งปลานี่เช็คเมนูอย่างนี้จดไว้ว่าเอ้ยคือจังได
จดแล้ว
สิเอาจักโลจักโล
เจ้า
มื้ออื่นก็จัดให้เต็มที่
แม่น
บ่เป็นหยังจะในงานดองสาวะเนี่ยจัดชุดใหญ่เลยเนาะสาวะ
เนาะ
<laughs>
พิเศษเลย
<laughs> ปลาหนึ่งเมืองนาวเนาะ
ปลาหนึ่งเมืองดาว
โดยโดยโดย
จัดไป
โดยก็ขอให้เอ้ยขึ้นเจอแต่คนนั่นเนาะบัดนี้เนาะก็สิจัดให้ทางนมใหญ่มื้อนี้
ยังก็เฮ็ดไปเลยเนาะ แม่น
เจ้า
แล้วเนาะมื้อนี้
แม่น
เจ้า
โดย
หนุ่มใดก็ถ้าสนใจก็ทักแชทมาได้เด้อเนาะถ้าทางคอมเมนต์ทางสาวเมยกะทางทีมงานก็สิบ่แจกเนาะ
ให้ โดย
แม่
ถ้าสนใจทางอื่นมันก็ต้องทักมาทางเฟซ
ไอเฉิด
โดยตรง
หรือทางไลน์เลยเนาะ
แม่ทักส่วนตัวมาเลยเนาะ
โดย
โดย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 
สิได้เอาให้
สบายด
สบายดีเอ้ยีโดย
โดยสบายดี
โดยสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ร่มกับสาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางสาวน้อยขึ้นกะ โสดเป็นแม่ใหม่พ่อแม่พี่น้องลูกสองเนาะขึ้นกะ50 ปีคือยังสวยงามหรือว่าผิวพรรณนี่หุ่นห้อยดีเนาะทางขึ้นนี่ก็ถือว่าดูแลสุขภาพได้ดีพ่อแม่พี่น้องเลยทางขึ้นกะขนาด50แล้ว อันซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จัดให้ทางหนุ่มๆใหญ่หลายๆคนเลยเด้อเนาะสาวรุ่นใหญ่ไฟแดงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายเขามาหรือว่าอยากโอ้อยากลมอยากมาเป็นโซเฟอร์ส่งปลากับเคินก็ได้เด้อเนาะธุรกิจของเคินก็คือว่า ส่งปลาในตลาดถ้าลูกค้าสั่งก็มาส่งตามห้างในตลาดเนาะตอนนี้เคินยังส่งกับลูกชายเคินอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีหนมๆหู้ใจแล้วอาจจะมีเป็นโซเฟอร์หู้ใจเป็นพิเศษก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเคินกะ บ่ได้มีอย่างขัดข้องลูกก็ใหญ่เป็นครอบครัวมีลูกมีหลานไปแล้วเนาะทางเอ่ยขึ้นก็เป็นแม่ใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องแม่ใหม่สาวโสดยังแจ๋วพ่อแม่พี่น้องเนาะถือสิถึกอกถึกใจหนุ่มๆใหญ่ FC สวัสนาหลายๆคนเนาะก็อยากได้ก็ทักเพชรทักราชวาสนามาเนาะจังสิแจกให้ถ้าคอมเมนต์อยู่ใน YouTube สาวาสบ่ได้แจกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะเข้าใจเบิ่งคลิปให้จบในเด้อเนาะสิได้ฮู้ว่า เป็นอยู่เป็นมาแบบใดโดยสาวาสนากะขอตัวล่ำลาก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ได้ใบบางทีเนี่ยเนาะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ